CIB รวบเจ้าของร้านแสบปล่อยเช่าเครื่องรูดบัตรให้แก๊งจีน 22 กุมภาพันธ์ 2568 ตำรวจกองปราบปรามร่วมกันจับกุมนางวอ นามสมมุติอายุ 41 ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้ ในความผิดฐานร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืน ร่วมกันใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยมิชอบ โดยจับกุมได้ที่บริเวณหน้าบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามสืบเนื่องจากเมื่อช่วงเดือนมกราคม 2568 ผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสน.ทองหล่อ บอกว่าถูกคนร้ายขโมยบัตรเครดิตซึ่งเก็บไว้ภายในล็อกเกอร์สปาออนเซ็นหรูย่านทองหล่อ และบัตรถูกนำไปรูดตามร้านค้าต่างๆเป็นจำนวนเงินหลายแสนบาท ซึ่งต่อมาเจ้าที่ตำรวจสน.ทองหล่อได้จับกุมผู้ก่อเหตุขโมยเอาบัตรเครดิตไปได้ก่อนหน้านี้ และได้ขยายผลตรวจสอบเส้นทางการเงินพบว่าหลังจากธนาคารได้จ่ายเงินเข้าบัญชีที่ผูกไว้กับเครื่องรูดบัตรแล้วนั้น ได้มีการแบ่งโอนต่อไปยังบัญชีของกลุ่มคนร้าย ก่อนจะถอนเงินนำมาแบ่งกันในกลุ่ม จึงได้รวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเติม เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพบอกว่าได้ปล่อยเช่าเครื่องรูดบัตรให้กับกลุ่มแก๊งชาวจีนจริง ได้ค่าตอบแทนเป็นเงินจำนวน 15% จากยอดการรูดบัตรเครดิตที่ธนาคารจ่ายให้ ส่วนเงินที่เหลืออีก 85% โอนไปเข้าบัญชีของกลุ่มคนร้าย ทั้งนี้ผู้ต้องหาปฏิเสธว่าตนเองไม่ทราบว่าถูกนำเครื่องไปใช้ก่อเหตุลักทรัพย์ และปัจจุบันไม่สามารถติดต่อกับกลุ่มแก๊งชาวจีนดังกล่าวได้แล้ว โดยยอมรับว่าตั้งแต่ให้เครื่องไปได้รับค่าตอบแทนรวมทั้งสิ้นประมาณ 130,000 บาท เนื่องจากช่วงดังกล่าวกิจการของตนไม่ค่อยดี จึงยอมให้เครื่องรูดบัตรไปกับกลุ่มคนร้าย เจ้าที่ตำรวจจึงนำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสน.ทองหล่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป